สวัสดีค่ะ มาพบกับ Home Buyers Talk และหญิงมาลิลีนะคะ วันนี้เราจะมา talk หรือว่าพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นสำหรับคนซื้อบ้านค่ะ และหญิงไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มี 2 แอดมินของเรามาร่วมพูดคุยด้วยค่ะ
อุ้มวิมลวันค่ะ
ครับแอดมินบุญวรัญยูครับ
ค่ะ วันนี้เราทั้ง 3 คนนะคะ จะมาพูดคุยกันในประเด็นอยู่ก่อนแต่งหรือว่าแต่งก่อนอยู่ดีอ่ะเริ่มก่อนเลยค่ะ
ถ้าสำหรับอุ้มนะ อุ้มก็เลือกเป็นอยู่ก่อนแต่งค่ะ เพราะว่าการที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่กับแฟนเราเนี่ย เราก็จะได้รู้เนาะว่าแบบว่า
เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่
แฟนเรานิสัยยังไงตื่นกี่โมงหรืออะไร
ไม่ใช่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  หยุดค่ะไม่ใช่อยู่แบบชีวิตคู่แต่การที่เราพูดถึงวันนี้เป็นการอยู่ก่อนแต่งหรือว่าแต่งก่อนอยู่ของบ้านหรือว่าคอนโดที่เราซื้อมาว่าเราจะแต่งบ้านแต่งคอนโดก่อนหรือว่าไปอยู่ก่อนแล้วค่อยแต่งทีหลังเอาประเด็นนี้
อ๋อถ้างั้นเมื่อกี้ตัดออกนะเดี๋ยวแม่ด่า ถ้าสำหรับอุ้มนะคะ อุ้มก็รู้สึกว่าอุ้มก็ยังอยากอยู่แบบ อยู่ก่อนแต่งอยู่ดี เพราะว่าการที่เราได้อยู่ก่อนแต่งเนี่ยเราจะได้รู้พื้นที่แล้วก็ไซส์ของห้องเราจริงๆนะ
อืม
แล้วก็การที่เอาตัวเองหรือว่าครอบครัวเข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่า เราเท่านี้นะเตียงเราขนาดประมาณเท่าไหร่ดี
อืม
เพื่อจะได้มีพื้นที่เหลือไว้ทำฟังก์ชันอื่นๆได้ไหม หรือบางทีอ่ะห้องเรามันไม่ได้ใหญ่มาก แต่ตอนที่เราเข้าไปดูหรือเราดูรีวิวหรือใดๆก็แล้วแต่เราจะรู้สึกว่าโหห้องมันกว้างมาก แต่พอเอาเตียง king size ไปวางปุ๊บห้องเล็กไม่มีพื้นที่สำหรับการเดินแล้ว
อืม
การเอาเตียงเข้าไปเอาตัวเราเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยห้องประมาณเนี้ยวางเฟอร์นิเจอร์ชิ้นประมาณเท่านี้ดีกว่า หรือว่า built-in อะไรประมาณเท่านี้ดีกว่ามันก็จะเป็นข้อดีทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มมาแก้งานหรือมาอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะเอออันนี้ก็เป็นเหตุผลที่น่าฟังนะแล้วบุญเห็นด้วยไหม
ครับ ก็จริงๆก็เห็นด้วยนะครับแต่ว่าก็มีอีกมุมหนึ่งที่อยากจะเสริมก็คือ ในฝั่งของแต่งก่อนอยู่เนี่ยก็ดีเหมือนกันเพราะว่าบางทีแล้วการที่เราเข้าไปอยู่ก่อนเนี่ยแล้วมีช่างจะต้องเข้ามาประกอบเฟอร์นิเจอร์หรือเข้ามาทำ
อืม อืม
built-in ต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายไม่ค่อยเป็นส่วนตัวกับเราได้ไหนจะมีเรื่องของฝุ่นเรื่องของเศษไม้ต่างๆถ้าเกิดเป็น built-in เนี่ยก็ต้องมีการมาปรับมาแก้มาตัดไม้ใส่ไม้กันหน้างานด้วยก็เลยอาจจะทำให้มันมีความเป็นฝุ่นเป็นสกปรกขึ้นมาได้หรือถ้าเรามีของเยอะๆ
อืม
มีเสื้อผ้ามีข้าวของเครื่องใช้อยู่ในบ้านแล้วเนี่ยต้องมาคอยยกหลบมันก็อาจจะเกิดความลำบากวุ่นวายได้
อืม อืม
เพราะงั้นเนี่ยเวลาถ้าเกิดเราสามารถรอได้มีเวลารอสักหน่อยเนี่ย แต่งเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น built-in ชิ้นใหญ่ๆให้เรียบร้อยประมาณหนึ่งแล้วค่อยเข้าไปอยู่แล้วค่อยๆเติมพวกชิ้นเล็กชิ้นน้อยเฟอร์ลอยตัวของแต่งบ้านเนี่ย
อืม
ก็โอเคเหมือนกันนะครับ
อืม
บางทีอย่างเงี้ยเราเข้าไปดูในสมมติเข้าไปคอนโดที่มีเฟอร์นิเจอร์พร้อมอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็จะเห็นว่าอุ๊ยทุกอย่างมันดูดีไปหมดแต่พอเราของเรามาลงหรือเราไปอยู่จริงๆอะทุกอย่างมันเล็กเล็กกว่าที่เราคิดอะไรเงี้ยเคาน์เตอร์จากที่เราคิดว่า
อืมอืม อืม อืม
เท่านี้แหละสวยดีตามแบบในรูปเนี่ยดีแล้วอะไรเงี้ยแต่พอไปใช้งานจริงๆอ่ะมันกลายเป็นเล็กมันอยู่ไม่ได้สุดท้ายแล้วอุ้มอ่ะเคยอยู่บ้านที่มันแต่งก่อนอยู่พอเราเข้าไปแล้วมันแต่งเรียบร้อยแล้วแล้วก็อุ้ยสวยงามในช่วงแรกๆแต่พอเราเอาของเราไปลงมีจานชามอะไรเงี้ยเคาน์เตอร์หรืออะไรที่มันเคยใหญ่ที่มันเคยใช้งานได้มันก็กลายเป็นเล็กไม่พอสำหรับเราแต่การที่เราได้อยู่ไปด้วยใช้งานไปด้วยเนี่ยมันก็ดีกว่าที่บอกว่ามันเป็นปัญหาในเรื่องฝุ่นระยะสั้นกว่าเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ในแบบที่มันแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราค่อยเข้าไปอยู่มันก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของฝุ่นณตอนนั้นแต่สุดท้ายแล้วถ้าเราอยู่ไม่ได้มันจะเป็นปัญหาระยะยาวบ้านเราก็จะรกเพราะเราต้องเอาของมาตั้งหรือว่าเราก็ต้องมาทุบทำใหม่อย่างเงี้ยในทุกอย่างที่เฟอร์นิเจอร์ครบหมดแล้วทุกอย่างจะเสียหายมากกว่าเดิมอีก
อืมอืม ค่ะ อืม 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 อืม
เห็นปะเห็นปะ
<laughs> ไม่แต่ว่าในที่นี้มันจะมี อยู่สองประเด็นเนาะอันนี้อาจจะพูดถึงประเด็น อยู่ กับเฟอร์นิเจอร์หมายถึงว่าถ้าเฟอร์นิเจอร์มาก่อนเนี่ยเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่โครงการให้มาป่ะหรือว่าเราทำเอง
ยกตัวอย่างเฟอร์นิเจอร์ที่เขามีมาอยู่แล้วที่มันไม่พอดีอะไรเงี้ยก็เหมือนกับการที่แต่งเสร็จแล้วแล้วเราเข้าไปอยู่มันก็เลยไม่พอดีไงเราก็เลยเลือกที่จะอยู่ก่อนแล้วค่อยๆแต่งไปประหยัดด้วย
อ๋อ อ่าอ่า อืม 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 อืม
ไม่ใช่ประหยัดดิ
อ๋อแต่ มันก็จะมีสองอย่างที่พี่บอกอะคือว่าคอนโดส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะแต่งมาให้แบบ
เออ
fully furnished เนาะโน่นนี่นั่นซึ่งก็หลักๆก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์หลักเตียงตู้โต๊ะเคาน์เตอร์ครัวซึ่งบางอันเราใช้งานได้แต่บางอันเราใช้งานไม่ได้มันก็จะเอ้ยตอบโจทย์ในการที่แต่งก่อนอยู่อ่ะดีหรือว่าเฮ้ยจริงๆบางอย่างมันต้องอยู่ก่อนแล้วเราจะรู้ว่าเราต้องใช้อะไรซึ่งมันก็จะแล้วแต่มุมมองหรือว่าแล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละบุคคลนะแต่ถ้าจากแชร์จากประสบการณ์พี่นะพี่คิดว่า มันมีหลายปัจจัย ให้คิด ถ้าเรามีตังค์เราไปจ้างนักออกแบบ <laughs> ใช่แล้วเราก็จะเห็นฟังก์ชันเห็นทุกอย่างว่าแบบเฮ้ยพื้นที่เท่านี้หรือว่าความสูงเท่านี้มันเหมาะ กับ พื้นที่ใช้สอยที่เราได้มาหรือเปล่านะแล้วเราก็ทำทีเดียว
แต่มันเป็นแค่ภาพเราไม่ได้ไปใช้จริงๆ
อ่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่นี่คือพูดในมุมมองว่าเฮ้ยมันก็มีข้อดีว่าเราสามารถแบบทุ่มเงินไปในการออกแบบหรือว่าการทำทีเดียวให้จบแล้วเข้าอยู่เลยแต่ในขณะเดียวกันบางอย่างเราก็อาจจะไม่มีงบสำหรับการทำตรงนั้นการที่เข้าไปอยู่ก่อนแล้วค่อยทำทีละนิดละหน่อยบางคนนะอาจจะ บ้านหลังใหญ่ๆหนึ่งหลังหรือบ้านเดี่ยวหรือทาวน์โฮมอ่ะไม่มีเฟอร์นิเจอร์ใดๆเลยเพราะส่วนใหญ่บ้านเขาไม่แถมอะไรให้อยู่แล้ว ก็จะมีแค่เสื่อพื้นหมอนใบ แล้วก็ค่อยๆเติมเฟอร์นิเจอร์ที่เราต้องการหรือบางทีอาจจะแบบพอเข้าไปอยู่แล้วมันก็จะช่วยจินตนาการในการใช้ชีวิตว่าเราต้องใช้อะไรบ้างเปิดประตูเข้ามาอ่ะต้องวางกุญแจเปิดประตูเข้ามาต้องวางกระเป๋าต้องนั่งโซฟาตรงนี้อะไรแบบเนี้ยเออมันก็จะมีเงื่อนไขอื่นๆที่
อืม
เป็นเหตุผลของการอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่ดีกว่ากัน
เห็นไหมคะว่า อยู่ก่อนแต่งมันดีกว่ามาพี่หญิงฟังหนู
ไม่แต่ก็เห็นด้วยนะครับว่าการที่เราได้เข้าไปอยู่เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้แหละว่าความต้องการของเราของคนในครอบครัวเรามันเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับอีกมุมหนึ่งที่มันมีอันนี้ประสบการณ์จริงคือ
อืม อืม นะ
การที่เราอยู่บ้านไปแล้วแล้วคนเข้าอยู่เต็มแล้วสมมติในหมู่บ้านเข้าอยู่เต็มแล้วเนี่ยบางทีเราต้องคิดถึงเพื่อนบ้านด้วยความเกรงใจในการจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีการมาทุบมาตอกมาเจาะ
อืม อืมอืม มีไหม อืม
อะไรต่างๆใช้เสียงดังในวันหยุดเสาร์อาทิตย์เงี้ยบางทีเพื่อนบ้านที่เขาอยากจะพักผ่อนก็อาจจะต้องไปขอรบกวนเขาหรือถ้าเป็นคอนโดเนี่ยบางที่เขาก็มีกฎเหมือนกันว่าให้ช่างขึ้นได้แค่บางวันไหนวันไหนมันก็จะมีความวุ่นวายตรงนี้อยู่เหมือนกันก็เลยคิดว่า
เออเออจริงจริง อืม อืม
ถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดรู้ความต้องการตัวเองอยู่แล้วแล้วก็มีงบอยู่แล้วเนี่ยแต่งก่อนก็ดีเหมือนกันเพื่อจะตัดปัญหาความวุ่นวายต่อๆไปได้
อืม
ไม่เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้เพราะว่าเราแค่รู้ความต้องการแต่เราไม่ได้ใช้เข้าใจป่ะพี่สุดท้ายแล้วพี่อาจจะไม่รบกวนเพื่อนบ้านในช่วงแรกๆแต่สุดท้ายอ่ะพอซื้อบ้านกันเต็มทุกคนอยู่กันเต็มช่วงแรกๆทุกคนอาจจะต่อเติมไปพร้อมๆกันไงมันก็เลยไม่มีปัญหาเพราะว่าทุกคนก็ต่อเติมหมดทุกบ้านต่อเติมแต่สุดท้ายแล้วเราดันเป็นคนที่แบบว่าเข้าไปอยู่แล้วก็แบบเอ้ยอันนั้นก็ไม่ได้แล้วหนูรู้นิสัยพี่บุญพี่บุญมีแน่นอนอันนู้นก็ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แล้วต้องมาต่อเติมระหว่างนั้นอีกอ่ะก็คือไปรบกวนกับบ้านข้างๆนี่ลูกร้องแล้วนะ
อืม อืม
ไม่เป็นไรพี่ขายบ้านเลยแล้วพี่ซื้อใหม่
จบอันนี้รวยเลย
อืม
อันนี้ไปแนวรวยเลยแต่เชื่อหนูว่า
ค่ะ
อยู่ก่อนแล้วค่อยแต่งดีกว่ารู้ความต้องการตัวเองได้ใช้พื้นที่จริงๆก่อน
อืม
มีคนอื่นเขามีประสบการณ์จริงบางอย่างเราไม่ต้องไปเจอประสบการณ์ด้วยตัวเองก็ได้
รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้บางทีเราก็ต้องได้ลองการใช้ชีวิตจริง
โอเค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  พอพอพอเดี๋ยวเราไปฟังบอสของเราดีกว่าว่าอยู่ก่อนแต่งหรือว่าแต่งก่อนอยู่ดีนะคะเราจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันไป
จะอยู่ก่อนแต่งหรือจะแต่งก่อนอยู่ คือการซื้อที่อยู่อาศัยเนี่ยจะต้องแต่งให้เสร็จเรียบร้อยตามที่ชอบ ค่อยเข้าอยู่ หรือเข้าอยู่ก่อนค่อยแต่งไปเรื่อยๆไอ้พวกนี้มันขึ้นอยู่กับสองสามเรื่องนะเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องงบประมาณแหละ เพราะบางทีอ่ะ บ้านหรือห้องชุดราคาที่เราซื้อได้ แต่ว่ายังไม่มีเงินตกแต่ง บางทีก็ต้องเข้าอยู่ก่อนเพราะจะได้ไม่ต้องเสียค่าเช่าที่เช่าอยู่ อย่างนี้ก็ต้องไปเรียกว่าอยู่ก่อนแต่ง แต่ถ้าบางคนมีตังก็แต่งให้เรียบร้อยก่อนตามที่ต้องการก็ได้ อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่ง หรืออีกแบบหนึ่งบางคนไม่ได้ซีเรียสว่าจะแต่งสไตล์ไหน fully furnished มาเลย แต่งมายังไงก็ซื้อแบบนั้นแหละ แล้วก็ตัวเฟอร์นิเจอร์ก็อยู่ในวงเงินกู้ที่ซื้อที่อยู่อาศัยได้ผ่อนได้ดอกเบี้ยถูกๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ว่าแต่งมาแบบไหนก็ได้ เพราะห้องนอนห้องที่อยู่นั้น ไม่ได้ไปโชว์ให้คนอื่นอยู่ ฉะนั้นไม่ต้องโชว์ว่าสไตล์ตรงกับตัวเราหรือเปล่า คนอื่นไม่รู้แต่งที่หลังก็ได้ ฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเถียงกันก็แล้วแต่ชอบแล้วกัน แล้วแต่งบประมาณของแต่ละคนเนาะ
นั่นแหละค่ะก็เป็นความคิดเห็นของพี่เตี้ยมนะคะซึ่งแต่ละคนก็จะมีมุมมองแล้วก็เงื่อนไขแตกต่างกันออกไปซึ่งจะอยู่ก่อนแต่งหรือว่าแต่งก่อนอยู่เนี่ยก็มีข้อดีแล้วก็ข้อด้อย แตกต่างกันใช่
แตกต่าง
เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ใครนะคะที่จะเอามาปรับใช้ในการแต่งบ้านหรือว่าแต่งคอนโดสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นยังไงสำหรับการแต่งก่อนอยู่หรือว่าอยู่ก่อนแต่งดี
จริงๆเรื่องนี้เราไม่ต้องมาเถียงกันเลยเนาะพี่บุญเนาะไร้สาระเถียงกันทำไม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะจับมือจับมือจับมือ
แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ว้ายคุณพี่เราอะคิดเห็นตรงกันไม่ต้องพี่เตรียมมาพูดก็ได้นะจริงๆอะเราอะเข้าใจกันอยู่แล้ว ก็เจอกันใหม่
เวอร์วังมาก
เจอกันใหม่นะคะ
<laughs> บ๊ายบาย
แล้วผลสำรวจชาว Home Buyers นั่นก็คือ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างคะ คอมเมนต์กันมาได้เลย